เสียงหมดพอดี ขออนุญาตนิดนึงนะครับขอเชิญพิธีขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะงั้นไม่เป็นไรครับผม งั้นผมเปลี่ยนชุดตรงนี้ก็ได้ เปลี่ยนกางเกงด้วยมีเสียงขึ้นมานะครับโอ้โห เปลี่ยนกางเกงนะครับมินิคอนคราวหน้านะครับ อันนี้เปลี่ยนเสื้อกั๊กเฉยๆนะครับ <laughs> มินิคอนรอบสองนี่ถอดมุดอ่ะไม่ใช่ อ่ะ หมดเวลาเพลงช้าแล้วครับ สำหรับเพลงต่อไปนะครับอยากให้ทุกคน ลุกขึ้นมานะครับ